ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการแจกแจงความถี่โดยใช้ตาราง เชิญมาเรียนกันเลยค่ะ การแจกแจงความถี่โดยใช้ตารางนะคะ การแจกแจงความถี่โดยใช้ตาราง ตารางแจกแจงความถี่นะคะ การสร้างตารางแจกแจงความถี่นะคะ ข้อที่หนึ่งคือพิสัย range เท่ากับค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดเท่ากับ x max ลบ x min ข้อที่สองกำหนดจำนวนชั้นจำนวนชั้นก็คือ n คือ ห้าสิบ สิบห้า นะคะ ในข้อนี้ก็เป็น ห้า อย่างนี้นะคะ หรือแล้วแต่ว่าจะกำหนดนะคะ ข้อที่สามแสดงค่าความกว้างของอันตรภาคชั้นนะคะ ความกว้างอันตรภาคชั้นเท่ากับค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดหารด้วยจำนวนชั้น i เท่ากับ range ส่วนด้วย n เศษปัดขึ้นลงตัวบวกหนึ่ง ตัวอย่างข้อมูลคะแนนสอบวิชาสถิติของนักศึกษา หกสิบ คนดังนี้ นะคะ นักศึกษาสังเกตเมื่อเราดูเลขแล้ว เลขมากสุดคือ เก้าสิบหก เลขน้อยสุดคือ สามสิบห้า ดังนั้นเมื่อเราสร้างตารางแจกแจงความถี่จำนวน แปด ชั้นจะ นี้ เก้าสิบหก คือเลขมากสุดลบ สามสิบห้า คือเลขต่ำสุดนั่นคือพิสัยได้ หกสิบเอ็ด จากนั้นกำหนดว่า แปด ชั้นก็เป็น หกสิบเอ็ด หารด้วย แปด ได้อะไรคะ ได้ เจ็ดจุดหกสองห้า เศษปัดขึ้นเป็น แปด นะ เราจะต้องสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยกำหนดให้มีความกว้างอันตรภาคชั้น แปด นับขึ้นมา แปด เลย เลขต่ำสุดคือ สามสิบห้า นับไป แปด นะคะ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เป็น สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง นะคะ ชั้นต่อไปก็เป็น สี่สิบสาม สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะคะ ชั้นต่อไปก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าถึงหกสิบหก หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสอง แปดสิบสามถึงเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบแปด จะสังเกตเห็นว่ามีจำนวน แปด ชั้นตามที่โจทย์กำหนดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอยขีดเราก็ไปดู ค่ะว่าเลขอะไร ต่อไป อันตรภาคชั้นนะคะ ความถี่ อันตรภาคชั้นก็คือที่เราได้แล้วนะคะ ความถี่ที่เรานับตัวเลขไว้ ความถี่สะสมก็คือนำความถี่มารวมกันในแต่ละชั้นนะคะ ความถี่สะสมเริ่มที่เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสอง สองไปบวกนะคะ เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสิบสามเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสิบหกเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสิบแปดเป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกสองเป็นห้าสิบแปด ห้าสิบแปดบวกสองเป็นหกสิบนะคะ ความถี่สัมพัทธ์เมื่อทั้งหมดคือหกสิบ ให้นำช่องความถี่ไปส่วนด้วยหกสิบ หนึ่งส่วนหกสิบ สองส่วนหกสิบ หกส่วนหกสิบ สิบสามส่วนหกสิบ สิบหกส่วนหกสิบ สิบแปดส่วนหกสิบ สองส่วนหกสิบ สองส่วนหกสิบ นะคะ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ให้นำช่องความถี่สะสมคือหกสิบไปนำช่องความถี่สะสมมาส่วนด้วยหกสิบ หนึ่งส่วนหกสิบ สามส่วนหกสิบ เก้าส่วนหกสิบ ยี่สิบสองส่วนหกสิบ สามสิบแปดส่วนหกสิบ ห้าสิบหกส่วนหกสิบ ห้าสิบแปดส่วนหกสิบ และหกสิบส่วนหกสิบนะคะ มาดูกันเลยว่ามีคำถามมาตอบสิ มีคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าหกสิบเจ็ดอยู่กี่คน หกสิบเจ็ดอยู่ที่นี่นะคะ ต่ำกว่าอยู่กี่คน บวกกันเลยค่ะ หนึ่งบวกสองบวกหก บวกสิบสาม เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบเท่าไหร่เอ่ย
จบคลิปนี้แล้วเชิญพบกันคลิปหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย